สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ว่าพามาชอปปิงนะคะ เป็นห้างที่กำลังจะปิดกิจการเนาะค่ะ ก็เป็นน่าที่น่าเสียใจอยู่เนาะค่ะ อ่า แต่ว่าของมันก็สิลดราคาหลายเนาะค่ะ อ่า เราไปเบิ่งกันค่ะว่ามันสิลดหลายแค่ใดเนาะค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะ
ห้างที่แม่ว่าพามานี่ก็คือ Lord and Taylor เนาะค่ะ ห้างนี้เป็นห้างที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกาเนาะค่ะ เขาลดตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ แล้วแต่รายการสินค้า โซนเครื่องสำอางเนาะค่ะ ก็ลดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้เป็น Estee เนาะค่ะ ตัวนี้น่ารักดีค่ะ เบิ่งราคาติ จักบาท ประมาณ สิบสาม เหรียญเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศโดยรอบของห้างเนาะค่ะ ซาร่าลดตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แม่ว่าก็ขอแวะเข้าไปเบิ่งก่อนนะคะว่ามีหยังน่าสนใจแหน่ เสื้อสีแดงตาฮักดีเนาะค่ะ ราคา เจ็ด เหรียญเอง ราวนี้ก็ สิบ เหรียญเองเนาะค่ะ ตาฮักคัก ราคาดีงามอีหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ว่าก็กลับมาแล้วนะคะ อ่า แม่ว่าก็ไปสองร้านนะคะ ก็คือ อ่า Lord and Taylor เนาะค่ะ ที่กำลังสิปิดโตไป แล้วก็ Zara เนาะค่ะ อดใจแวะเข้าไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเซลล์หลายเหลือเกิน มาเบิ่งกันค่ะว่าแม่ว่าได้อิหยังมาแหน่ค่ะ อ่า เดี๋ยวสิเริ่มจาก Lord and Taylor ก่อนนะคะ อ่า แม่ว่าก็ได้เป็นผ้าห่มเนาะค่ะ อ่า จาก สามสิบ เหรียญ จากสาม จาก สามสิบ เหรียญนะคะ ก็เหลือประมาณ แปด เหรียญมั้ง แม่ แม่ว่าบ่เข้าใจ แม่ว่าบ่แน่ใจ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เออ แปด เหรียญค่ะ ค่าเสียหายทั้งหมดแม่ว่าหมดไป สี่สิบแปด เหรียญ สี่สิบแปดเหรียญแปดสิบห้าแปดสิบห้าเซนต์เนาะค่ะก็ประมาณสี่สิบเก้าเหรียญค่ะอ่าแล้วก็แม่ว่าก็ได้เสื้อของ Lucky Brand มานะคะ ตัวละสิบสามเหรียญใส่สบายสบายแล้วก็เป็นเสื้อแขนกุดสีดำนะคะ เป็นผ้าลินินค่ะ ไว้ถ้าใส่ช่วงอ่าหน้าหน้าร้อนเนาะค่ะ มักใส่กางเกงแบบนี้อะค่ะ ใส่กางเกงผ้าลินินมันใส่สบายเนาะค่ะ เวลาหน้าร้อนนี่ มันใส่แล้วมันบ่ร้อน เพราะว่าอยู่นี่เวลาหน้าร้อนก็คือร้อนอีหลีค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นเดรสยาวใส่อยู่บ้านสบายๆเนาะค่ะก็โอเคก็หมดแล้วค่ะ เอามาเปิดแกะถุงอีกร้านหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือร้านก็คือซาร่าเนาะค่ะ ที่อดใจเข้าไปบ่ได้อีหลีค่ะ แล้วก็ราคาก็ดีงามเวอร์เวลาส่วนมากแม่ว่าก็สิมักซื้อแบบอ่าก็สิมักซื้อจั่งซี้ล่ะค่ะอ่าซื้อปีนี้ไว้ถ้าใส่ปีหน้าเนาะค่ะ เพราะว่าซื้อราคาเต็มมันก็แพงเนาะค่ะก็เราเป็นคนรู้จักใช้เงินค่ะ <laughs> ของร้านซาร่านี่แม่ว่าได้มาสี่โตนะคะ ตัวละแปดเหรียญสิบเหรียญนะคะแต่ว่าจ่ายไปสามสิบเจ็ดเหรียญสามสิบแปดเหรียญค่ะ เออ ได้หยังแหน่อ่ากะเป็นเสื้อนิดเนาะค่ะ ก็เป็นเสื้อนิดแขนยาว โตจากตัวละสามสิบเหรียญก็เหลือโตเก้าเหรียญเนาะค่ะก็สิบเหรียญค่ะ ตอนนี้ก็ยังสามารถใส่ได้อยู่แล้วปีหน้าเราก็ใส่ได้อีกเนาะค่ะเพราะตอนนี้มันยังหนาวอยู่เดะ มันบ่ทันหมดหน้าหนาวเดะ แล้วก็ได้เดรสมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ จากตัวละห้าสิบเหรียญค่ะ จากตัวละห้าสิบเหรียญก็เหลือตัวละสิบเหรียญค่ะนะเห็นบ่อันนี้แล้วก็อีกเสื้อตัวหนึ่งก็ได้เสื้อมาก็สิโอ้ยข่อยมีแต่เอ้าข่อยเป็นอิหยังนี่ข่อยซื้อแต่เสื้อผ้าสีตัวดำๆ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ประมาณสามสิบหกเหรียญนะคะ แล้วมันก็เหลือตัวละสิบเหรียญ แล้วก็ได้กางเกงมา ตัวนี้อ่า กางเกงตัวนี้เป็น skinny jeans สีดำก็ประมาณเหลือ เจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญค่ะ ราคาเต็มมันน่าจะ สามสิบห้า เหรียญนะคะ ก็มื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ มื้อนี้แม่ว่าก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้แม่ว่านะคะสิบ่ได้พลาดว่าแม่ว่าพาไปเที่ยวไสหรือว่าพาไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะอยู่ในอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย